ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกม PACMAN กัน PACMAN ในที่นี้ก็จะมีตัว PACMAN 1 ตัว แล้วก็ลูกบอลทั้งหมด 80 ลูก วิธีการเล่นก็คือใช้เป็นคีย์บอร์ด 4 ตัวคือ W A S D ถ้าเป็น W เนี่ยก็คือกดขึ้น แต่ถ้าเป็น A ก็คือจะไปทางซ้าย ตัว D ไปทางขวา ตัว S ก็คือลงมาค่ะ โดยการกินแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสกอร์ขึ้นทางมุมซ้ายบน ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเล่นเสร็จปุ๊บก็จะขึ้น you win ขึ้นมาค่ะ ค่ะ ก็จะมาดูในส่วนโค้ดกันนะคะ เริ่มจากเวลาโปรแกรมที่เราจะรันเนี่ย ก็จะเข้าในส่วนของ int main ก่อน ในการทำงานของ int main เนี่ย ก็จะผ่านฟังก์ชันต่างๆ ฟังก์ชันแรกที่ผ่านก็คือ init init เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าของ การเริ่มต้นตัวแปรต่างๆนะคะ แล้วก็ ใน loop ของ while ก็คือจะเหมือนกับ e-engine เนี่ย ก็จะมีการรันอยู่เสมอ ถ้าจะมีเบรกก็ต่อเมื่อเรากดปุ่ม ESC นะคะ ส่วน Engine Driver Begin Screen เนี่ย ก็คือเป็นการเริ่มต้นว่าเราจะทำการรันเกมแล้ว ให้มีสีเป็นสีดำ แล้วก็ do frame เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการควบคุมการทำงานของคีย์บอร์ด ว่าอะไรทำให้เดินทางไปทางไหน e-engine draw all นี่ก็คือเป็นการวาด พวก ลูกบอล Pac-Man อะไรอย่างนี้นะคะ Draw foreground text ก็คือจะเป็นการวาดฟอนต์ต่างๆ G Engine Driver End Scene ก็คือถ้าเรามีการ begin scene ขึ้นเนี่ย เวลาจบฟังก์ชันก็คือให้ใช้ end scene เป็นตัวบอกว่าเราจบตรงนี้นะ G input start event process ก็คือจะเป็นการรับ input ของพวกคีย์บอร์ดและเมาส์ว่ามีการกระทำอะไรไหม ถ้ามีก็ให้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพอเราจบจาก loop while ปุ๊บ ก็จะหลุดมาตรงที่ d init ก็คือจะเป็นการคืนหน่วยความจำ ของเกมนะคะ แล้วก็จบการทำงานค่ะ
ค่ะในส่วนแรกนี้นะคะก็จะเป็นการประกาศค่าตัวแปรสำหรับเกม PACMAN นะคะ เป็นตัว PACMAN ของเรา ก็เริ่มต้นกันที่ Engine T นะคะ มี Master Event Receiver เป็นตัวแปรรับ Input มี iCamera Scene Node ที่จะเป็นตัวแปรของกล้อง iAnimate Mesh ก็จะเป็นตัวแปรที่ใช้สร้าง PACMAN iAnimate Scene Mesh Scene Node ก็จะเป็นตัวแปรที่ใช้สร้างโหนดของ PACMAN มี iScene Node ก็จะเป็นตัวแปรที่ใช้สำหรับในการสร้าง Skybox มี Vector 3DF ก็จะเป็นตัวแปรที่ set position หรือตำแหน่งของ PACMAN แล้วก็จะเป็น GUI font ที่ใช้สำหรับในการรับค่าของฟอนต์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการกำหนดตัวแปร ที่ใช้สำหรับเก็บสกอร์นะคะ ก็จะเป็นนี้กำหนดเป็น int แล้วก็เป็นตัวแปร sc แล้วก็ต่อมาก็เป็น w char ก็จะเป็นชนิดของฟอนต์ มี float zoom ที่เป็นค่าตัวแปรในแกน y แล้วก็เป็น bool นะคะ max t ที่กำหนดค่าเป็น false สำหรับในส่วนถัดมานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่ เป็นตัวแปรทั้งหมดของลูกบอลที่ให้ Pac-Man เอาไว้กินนั่นเองนะคะ สำหรับส่วนถัดไปเป็นการ จองหน่วยความจำนะคะ หรือว่า memset นี่แหละค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ device type device type นี่ก็เป็นการบอกว่าเราจะ เหมือนกำหนดค่าให้ว่ามันเป็นในรูปแบบของ direct 3D แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Windows Size ที่เรากำหนดค่าไว้เป็น 800คูณ600 มีบิตเป็นกำหนดค่าสี ก็คือ 16 บิต แล้วก็เป็น full screen ถ้าเป็นเลข0ก็จะเป็นในขนาดของ 800คูณ600 ที่เรากำหนดไว้ แต่ถ้าไม่ใช่0เป็น 1 ก็คือจะเป็นรูปแบบเต็มหน้าจอ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นพวก G font ก็คือเป็น ฟอนต์ที่เราได้เตรียมเอาไว้เพื่อจะใช้นั่นเอง สำหรับในการสร้างฉากก็จะเป็นในรูปแบบของ Skybox ก็คือจะเป็นในรูปแบบของเหมือนกับกล่องสี่เหลี่ยม ที่จะมีให้เราใส่รูปทั้งหมด 6 ด้านก็จะมีในส่วนของด้านบน เราอาจจะใส่เป็นรูปของท้องฟ้านะคะ ด้านล่างก็อาจจะใส่เป็นรูปพื้นก็แล้วแต่เรา แล้วก็จะเป็นอีก4ด้านก็คือใส่ตามลำดับไปเลยค่ะ
ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการโหลดโมเดลในการใช้ตัว get mesh ตัวไฟล์ pacman.b3d ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าถ้ามีแต่ตัวโมเดลเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่สามารถขยับได้ ก็เลยต้อง add ตัว animate mesh scene node ตัว pack ขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการ set material flag โดยจะกำหนดให้เป็นค่า false เอาไว้เพื่อที่ว่าจะไม่ให้มีแสงส่งผลกระทบต่อตัวโมเดล แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นการ set position จะเป็นการเซตตำแหน่งเริ่มต้นของตัวโมเดลค่ะ แล้วก็ ต่อมาก็คือ set animation speed จะเป็นการเซตความเร็วของตัวโมเดล ถ้าเกิดว่ายิ่งมีค่ามากก็จะยิ่งเร็วขึ้น อันนี้กำหนดไว้เป็นไว้ที่ 25 แต่ว่าถ้าอยากให้ตัว Pac-Man ขยับปากเร็วขึ้นก็ ตั้งค่าให้มันมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างโมเดลของบอลนะคะ ก็มันจะคล้ายๆกับของ Pac-Man ตรงที่ว่ามันจะมีการโหลดโมเดลขึ้นมาก่อน ซึ่งมันก็จะเหมือนกันตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ add animate mesh scene node ขึ้นมานะคะ ลูกบอลของเราก็จะไม่สามารถขยับได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ลูกบอลของเรานะคะ จะมีการเก็บค่าเป็น ประเภท array นะคะ ซึ่งขนาดก็คือ8คูณ10 ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเรามีลูกบอลจำนวน 80 ลูกด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีการ set material flag เหมือนกันค่ะ ก็คือเซตไม่ให้แสงมีผลกระทบต่อลูกบอล มีการ set rotation คือเซตการหมุน โดยจะใช้ การหมุนของลูกบอลนะคะ โดยจะมีแกนการปรับให้เป็นแกน x แกนตามแกน x แกน y แกน z ค่ะ แล้วก็มีการ set scale ด้วย ก็คือเป็นสเกลของลูกบอลค่ะ ก็จะมีเหมือนกันก็คือ x y z ซึ่งจะมีเพิ่มมาจาก Pac-Man ก็คือจะมี pos x แล้วก็ pos y นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่มมาไม่เหมือนกับ Pac-Man ค่ะ ก็คือเรามีไว้เพื่อที่ ให้เหมือนเป็นการปรับไม่ให้ ลูกบอลนะคะ อยู่ในระนาบเดียวกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับนะคะ หรือไม่เพิ่มตรงโค้ดนี้มาค่ะ ลูกบอลจะอยู่ในระนาบเดียวกัน แล้วเราจะเห็นลูกบอลจำนวน 80 ลูก กลายเป็นเหมือนว่าเห็นอยู่ในรูปเดียว ค่ะ แล้วก็จะมีการ set position ค่ะ set position ก็คือเพื่อที่จะแบบว่าให้มันปรับค่าตามที่เราตั้งไว้เมื่อที่ผ่านมาคือพวก rotation scale พวกนี้ค่ะ ก็จะมีการเซตให้มันเป็น active ให้มันเป็น true ค่ะ ส่วนคำสั่ง camera นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มมุมมองกล้องให้จับไปที่ Pac Node ค่ะ หรือ Pac-Man นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคือฟังก์ชันของ deinit นะคะ ก็คือจะเป็นการคืนหน่วยความจำให้กับโปรแกรมนะคะ ก็คือเมื่อสักครู่ตอนต้นช่วงต้นๆค่ะ จะมีการ ใช้โค้ด memset มีตัวแปรมีคำสั่ง memset ก็คือการจองพื้นที่ พอเราใช้พื้นที่เสร็จแล้วเราก็ต้องมีการคืนพื้นที่ให้กับหน่วยความจำค่ะ
ค่ะมาถึงฟังก์ชันของ doFrame นะคะ ฟังก์ชัน doFrame เนี่ยก็คือฟังก์ชันที่เอาไว้กำหนดคีย์บอร์ดในการ เล่นเกมค่ะ ก็คือเป็นตัวบังคับเกมค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราเนี่ยก็จะ กำหนดให้กล้องเนี่ยมีทิศทางการเคลื่อนที่เนี่ย ไปตาม การเคลื่อนที่ของ Pac-Man ด้วย ก็คือถ้าเกิด Pac-Man เนี่ยขยับไปทางไหนก็จะกล้องเนี่ยก็จะตามไปด้วยอะค่ะ ซึ่งในเกมของเรานะคะก็จะกำหนดคีย์บอร์ดไว้ในการเคลื่อนที่เนี่ยมีอยู่ 4 ปุ่ม ก็คือ ปุ่ม W ก็คือการเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างหน้า ปุ่ม S ก็คือการเคลื่อนที่ลง ปุ่ม A คือการเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ส่วนปุ่ม D เนี่ยก็คือการเคลื่อนที่ไปทางขวาค่ะ ค่ะมาถึง การวนลูปของการชนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะ เช็คก่อนว่าลูกบอลเนี่ย ทำงานครบไหม ถ้าลูกบอลทำงานไม่ครบเนี่ยมันก็จะหลุดลงมา แต่ถ้าเกิดทำงานครบเนี่ยมันก็จะวนเข้าลูป if ต่อมาค่ะ ลูปต่อมานะคะก็คือif ฟังก์ชันที่เอาไว้เช็คว่าลูกบอลเนี่ย แพ็กแมนเนี่ยได้ชนกับลูกบอลแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการชนกันก็คือ intersect กันเนี่ย เราก็จะเซตค่าให้บอลเนี่ย active เป็น false นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะเซตค่าให้บอลที่ถูกชนเนี่ย เป็น เซตว่ามองไม่เห็นก็คือ set visible ให้กลายเป็น false ค่ะ แล้วพอชนแล้วเนี่ยสกอร์ก็จะขึ้นเป็นแต้ม1ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นฟังก์ชัน draw ของ draw foreground นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันในการสร้างฟอนต์ค่ะ โดยที่ จะให้ขึ้นตัวอักษร ขึ้นข้อความตรงนี้นะคะ ก็คือขึ้นสกอร์ของเกมที่เล่นนะคะ โดยคำสั่งที่ใช้ก็จะอยู่บรรทัดนี้นะคะ ค่ะ โดยที่ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น คำสั่งของการวางตำแหน่งของข้อความค่ะ ส่วน 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาดของตัวอักษร S color นะคะ ก็จะเป็นการใส่สีให้ฟอนต์ ก็จะมีตัวแรกเนี่ยเป็น alpha ตัวที่ 2 เป็น red ตัวที่ 3 เป็น green แล้วตัวที่ 4 เป็น blue ค่ะ ถ้าเกิดว่า สกอร์เนี่ยของเราเนี่ยถึง ถ้าสกอร์ของเรานะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 80 เนี่ย เราก็จะให้ขึ้นข้อความว่า you win ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ